สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆ เพื่อนๆทุกท่าน พามาชมเรือลำนี้ เข้าเมื่อตอนเช้าแล้วครับ มาเจอเรือบรรทุกสินค้าอีกหนึ่งลำนะครับ สำหรับลำนี้ เพิ่งจะลอยผ่านร่องน้ำเข้ามานะครับ สายการเดินเรือ KMTC Line ลอยเข้ามายัง ร่องน้ำแล้วครับ ประกบท้ายมาด้วยเรือทักนะครับ ในขณะที่เรือบรรทุกสินค้าไหลเข้ามานะครับ เพราะว่า จะค่อยๆไหลเข้ามานะฮะมาไวไม่ได้ ก็ต้องขึ้นอยู่กับ นำร่องที่อยู่บนเรือนะครับ ว่าความเร็วในการที่จะนำเข้าร่องน้ำแต่ละ ที่ ความเร็วเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เรือทุกลำที่เข้าร่องน้ำมาก็ต้องมีเรือ ทักประกบสองลำหัวท้ายแล้วก็นำร่องอยู่ข้างบนเรือ นะฮะ
Once again, Castillo Geraldine Gonzalez, Castillo
แล้วฝั่งที่อยู่ ด้านซ้ายของเรือที่กำลังเห็นอยู่ก็เป็นเรือสำราญนะครับ เข้ามาตั้งแต่เมื่อเช้า แต่ว่าตอนนี้ยังจอดอยู่
Lopez Aramo Ramon Alberto, Lopez Geraldo Carmen, Lopez
นี่ไปแล้วครับ เดี๋ยวคาดว่าน่าจะเทียบท่าตรง ท่าเรือ ชุด B นะครับ
Rosales Blanca Margarita, Thompson.